ค่ะพี่น้องพลช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ สวัสดีค่ะ
ของน้ำมาได้
เอา เห็นหน้ามาคือหากใส่ขี้ลายปานนันติ
เอ้ยก็ได้ใส่เนาะ
ไปไทยมาแล้ว ไปไทยมาแล้ว มันไปอยู่โรงจำนำตั้งหลายเดือนเด้
ใส่ เฮ้ยเป็นตาประจำอีกแท้
บ่กล้าขายแล้วว้ายอย่ามา ไป
กระบแน่ได้อล่ะเนาะ
ก็บ่ว้าย
กระบแน่ได้อล่ะแก้ม
บ่บ่บ่เสียดาย
หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ
ไปจัดบ่ดิ
โอ้ยโดนๆก็ได้นอนบ้านเนาะ
เออ
ไปหยังล่ะ
ประวัติตายแล้วประวัติมื้อนี้ มันยางว่าอะไรแล้วประวัติ
ข่อยนี่นอนบ่หลับข่อยอยากไล่เสียงกล
ทีมงาน พี เอส ดีลง
เที่ยวขึ้นตะพู
ยางเตะเหล็ก ลงขาลอยเด้ พักแรมโอ้พักบ้านว่านนี่
โอ้ พักแรมอ่ะ
ก็ เออพักกันแซวกันมาสั่น
เออ
บอกแล้วมึง ขาอ่อน
อุ้ยคืองามแต่สิเนี่ย สวยจัง หน้าเวทีค่ะพี่น้อง สวยจังเลย
โอ้ยแล้วเถอะดำเนินการ โดนหาย
เอา ปาดข่อยเหลียวบ่เห็นอ้ายข่อย
พ่อเอกจะอ้วนขึ้นบ่ คอย คอยบ่ต้องห่วงเลยคอยโซตายล่ะ
หน้าอิหยังก็หน้าเริ่มจะกลมแล้วมันบ่แม่นจะกลมเด้อ้ายมันกลมแล้ว
เศร้าล่ะ แล้วแต่ ที่ดี
บ่อ้วนดอกแต่เจ้ามี
เออ
เราบ่ได้ออกกำลังกายเราบ่ได้เต้นคือเก่า
กินน้ำมันปลา
สิมาออกกำลังกายยังจะย่างกูก็เมื่อยล่ะ
ออกกำลังกาย
ย่างอยู่มืดมือล่ะ
โอ๊ย
ขาลอยมืดเหรอ
กินน้ำมันปลา
ย่างจนขาโขง
น้ำมันตับปลาเนี่ยบ่
ขอบคุณหลายๆค่ะ เอ็นหญิงบ่
เห็นอุ๋งอิ๋งบ่เออ
โอ้หุ่นดีเนาะ หุ่นดีมากเลยช่วงเนี้ยน้ำหนักถึงหกสิบยัง
ว้าย
หญิง
อิงหกสิบข่อยสิบ่อั่นแปดสิบแล้วติ
บ่มีทีบสิอยู่ดอก ได้ค่ะ
ถ่ายรูปให้แหน่จ้าถ่ายรูปให้แหน่จ้าสาว
ผู้ได้ซื้อยูริวะ
เอ้า ฮะ
ใครชื่อยู
แสดงว่าเจ้ากับเบิ้งแม่นบ่
ผู้เบิ่งมา ใครมึงน้องมวนไปหนาไหม
ผู้มีเบิ้งว่าเบิดทาง
ใคร
ยูริใครชื่อยูริเนี่ย มันใครไม่รู้ชื่อยูริมันส่งคลิปส่งอะไรคน
เป็นคนปล่อยคลิป
ปล่อยคลิป
ปล่อยคลิปปล่อยคลิปพ่อการใช้ เอามัน
เอาภาพข่อยคือสะดุด
เอายักเข้าไปเบิ่ง
ยูริ
เอาจะได้วางซั่น เฮ้ยหามเลย
test test
เนี่ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีเลยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะคะสำหรับชาวจังหวัด พื้นที่นะคะเดินเข้าไปหน้าบูธเนาะของเรากำลังตักชิมให้อยู่นะคะ
ใส่
และจะหยิบชิมได้หรือว่าท่านไหนที่บอกว่าอยากถ่าย
หลาย
หลายโพด
บ่ไปค่าเมา
รูปด้วยเลยกับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
โอ้ย
ด้านนี้เราก็มีด้านนู้นก็มีนะคะ
เนี่ยเนาะ
บ่ไปเลย
มาล้วงได้เลยเดินเข้ามาต่อแถวแม่ชิมก่อนเดี๋ยวค่อยมาเกม
เอา
ถ่ายอะไรก่อนอะไร
เสร็จเดี๋ยวก็มาต่อแถวล้วงทองนะคะตอนนี้เราจะ
จ้า
คือสอง
มีแก้วน้ำ
ไปมุดเฮ็ดอีหยัง
แนวนั้น
สวยๆแบบนี้ค่ะแจกแค่สิบใบสิบ
อยู่น้ำนอง
เนี่ยบ่
ใบ
บ่แล้ว
แบบนี้เลยนะคะใครล้วงทองออกมาได้จากกล่อง
ใส่ล่ะ
นี่นะคะเราก็จะแจกในส่วนของแก้วน้ำอ่า
เอาพอ
มีหลายสีให้เลือกด้วยนะคะเอาไปใส่น้ำเก๊กฮวยได้นะคะ
พอเป็นไปใส่ พอเป็น
อ่ามาเรียงมาเรียงแถวค่ะนะคะ
บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยว
เล่นสนุกกับเราได้อ่ะคุณแม่มาเลยอ่ะไหนพี่สนใจสนใจ
บ่เป็นหยังดอก
แม่แม่แม่ตรง
ญาติมีอีกแล้ว
ตรงตรงตรงกลางค่ะตรงกลางรูตรงกลางรูอ่า
เออ ด่าเลยอลิสด่าเลยสวัสดีค่ะ เออ
อีกหน่อยนึงถอยลงไปถอยลงไปนั่นแหละอีกหน่อยเอ้ วันนี้เรามีแก้วน้ำให้เลือกคุณแม่มีสีชมพูกับสีเขียว
เที่ยวหน้าเอาสีเอาสี
Happy birthday to you Happy birthday
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ รอก่อนใจเย็นๆค่ะ
<laughs> จะฉีดเดียดกัน
อ่ะคุณแม่เอาสีไหนมีสีชมพูแล้วก็สีเขียวอ่ะถ่ายรูปไหน
พ่อนนท์พ่อนนท์สวัสดีครับ
เตะชามัน
กันยิ้มสวยๆจ้า
เตะชามันให้เบิ่งนะ
เก่งมากอ่า
เออเออหนึ่งสองสามอึบอ่ะ
เอา
เอ้ย
นกไอ้มันขึ้นว่านขา
ไหนมองนี้ได้จ้า อ่ะคุณแม่ท่านต่อไปมาเลย
มึงก็ก้มมาให้กูแน่ติติ
วางได้จ้า จับเวลา ยี่สิบ วินาทีของแม่อาจจะเลยจับเวลาพลิก อยู่ที่หนึ่งก็อ่า ห้ามวางห้ามตกห้ามหล่นถ้าวางปุ๊บแสดงว่าฟาวทันทีนะคะค่อยๆคุณแม่ให้อยู่ตรงกลางค่อยๆถอยมือออกมา
โอ้ยภาพแหมโทรศัพท์ ไผ
อ่าค่อยๆถอยมือออกมานะ
ผู้เฒ่าก็อยู่ในเรากำลัง
ตอนนี้ผ่านไปแล้วห้าวินาที
ไล่ หอนเวียกๆอยู่พุ่น
อึ๊บอึ๊บอึ๊บอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงถอยมืออีกหน่อยนึงค่ะ
บ่ได้ตัวยามนี้เราต้อง
นิดเดียวนิดเดียว ได้ไหมได้ไหมสิบวิแล้วสิบวิแล้วอีกสิบวินาที
ขยายปอด
อีกสิบวินาที มาเลยค่ะอึ๊บใช่จ้า อึ๊บ
เอาไฟคือดับ
สิบห้าแล้วสิบห้าวินาทีแล้วอีกห้าวินาทีอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงคุณแม่อีกหน่อยนึงใกล้แล้วใกล้แล้ว
ผู้ใดไปเตะปลั๊กไฟวัดถอหา เอาไฟบ่พอเด้นี่เนาะ
เอาไปได้ดอกไม่ได้ก็ว่างจ้า
ใส่ไฟอันนั้นติบ่ได้ใส่ใส่ไฟเครื่องปั่นบ่
รับพริกแกงหนึ่งถุงคุณแม่รับพริกแกงเขียวหวานไก่อ่ายิ้มสวยๆยิ้มสวยๆอ่าคุณแม่ท่านต่อไปมาเลย อ่ายังไม่จับแม่เอามาล้วงดูได้เลยเอามาล้วงก่อนเออยังไม่จับเวลาต้องจับเวลาอ่า
เอา
หนึ่งสองสามจับเวลา
<laughs>
ล้วงเลยค่ะค่อยๆคุณแม่ห้ามวางนะ
อย่าคันติเนาะขออนุญาตคันแน่จ้า
ห้ามวางคือฟาวเออห้ามวาง
ขออนุญาตคันแน่ลูก
ห้ามวางห้ามตกห้ามหล่นค่ะ อีกหน่อย
เอาไปเลี้ยงว่า <laughs> เอาอีกแล้ว
อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สีออกแล้วใกล้สีออกแล้ว
อื้อตาสั่งแต่ตัวใหญ่หนึ่ง
พี่ใกล้สีออกแล้ว
พันพันเดียวกันบ่
บ่ค่ะบ่บ่คนละคนละพันธุ์อันนี้
อีกสี่วินาที
บ่แม่นหมาบ้านบ่
อีกสี่วินาทีคุณแม่
หมาตัวนี้กับผมหน้าเดียวกันเลยครับ
ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าอีกนิดจับเวลา
หน้าเหมือนกัน ไปไปด้วยกันได้ครับ
หมดแล้วอ่ารับพริกแกงเขียวหวานค่ะ
โฟกัสอะไรก่อน
เอาคุณแม่มาเอามือล้วงเข้าไปเลย
อืดเบิ่งเนี่ย
ชื่อมันนี
ใช่จ้ะ
โอ้ยน้องมันนี่น้องเงินค่ะลูก
่
อืม
ติดตามยากยัง
เอาจับเลยมือ
ติดตามยากครับช่องนี้ท้ายมือนี้เพิ่นสิลง
ฮะ โอ้ คืออยู่ดีแท้วะ
พ่อนนท์พ่อนนท์ครับหมาคนตาหักไหมครับ
ฮะ
หมาแบบตาหักครับพ่อ
ว้ายซื้ออย่างเนี่ย
ชื่อมันนี่ค่ะ
ฮะ
ชื่อมันนี่
บ่น้องไหมซื้ออย่าง
โอ้ <laughs> อุ๊ย ตาซังเนาะ <laughs>
เอ้ยคือตาหัก
เย้
ตาหัก
ข้างหน้าข้างหลัง
ตาหัก
เอ้ย
แก้วรุ่น limited นะคะคุณแม่นะไม่มีที่ไหนขายนะมีที่นี่ที่
เดี๋ยว
แจ๋ว
เอาอันนี้พ่อแหลมฉบังโอนมาสดๆร้อนๆห้าร้อยบาท พ่อแหลมฉบัง
ครับๆ
หนึ่งสองสามเอาเลยค่ะ ยกได้เลยค่ะนะคะอย่าลืมนะคะ จ้าเอาเลยยกขึ้นเลยห้ามวาง
<laughs>
ห้ามวางห้ามเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆอ่านั่นแหละ
เออ
ค่อยๆค่อยๆ
น่ารัก
เออค่อยๆค่อยๆค่อยๆหน่อยเออ
พ่อนนท์
เอาถือเลย
อ่าอ่านั่นแหละให้มันตรงกลาง
เสียนนท์เสียนนท์เสียนนท์ทายให้ได้เสียนนท์
แล้วขออุ้มเนี่ย
หมาอุ้มคน
นะ
หมาอุ้มคน
หมา
มือมาอยู่บ่ไป
แก้วน้ำสีนะแม่แก้วน้ำสีนะ
เด้อ
แม่บี
ว้า
มาแล้ว อา เดี๋ยว ดูหน้าก่อน ดูหน้าก่อน เออ
จัดการหน้าสองรุมหนึ่ง
เออ ไป
ว้าย
โอ้ยที่นี่จะมาล้วงทองเหรอคะ
เอามาท้ายหลังกล้อง
ได้ของทุกคนเลยคุณแม่โอ้เก่งมากค่ะแม่ ของแบบนี้เลยนะคะแม่เลยค่ะ อ่ะเริ่มจับเวลา
แต่สีอ่อนแห้งเนาะ
เลยยี่สิบวินาทีล้วงได้ ให้ใบหนึ่ง นะวันนี้ล้วงทองเราได้เราจะให้แก้วน้ำนะคะ
อาจะมาที่ในจิกอย่างเจ๊กเท้าแล้วครับ
ห้ามวางนะคุณแม่อ่าห้ามวางค่อยๆค่อยๆอยู่ตรงก
จอบโลกแล้วหมด
<chuckles>
ลางให้ทองอยู่ตรงกลาง เมื่อกี้เราทองเมื่อกี้เลยทำยังไงห้ามวาง
โอ้
ห้าวินาทีนะอีกห้าวินาที
เออ ๆ ๆ
ห้าวินาที
โอ้
ป้าเป็นมือนี่เสียง
อะไรมัน
อีกใบหนึ่ง
ดีดังบ่มือนี่
อีกใบหนึ่ง
แก้ม
เมื่อวานนี้ขอบคุณ
เย็น
ใส่เสื้อตัวนี้แล้วเพิ่นจั่งอันนี้
ตอน
จั่งสิไปเปลี่ยนเสื้อเอา
ชอบตอนสุดท้ายที่อะไรนะ
หรือยัง
ตึงขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สุดมาก
เอ้า ช็อตเด็ดเนาะ ช็อตเด็ดเดะ
เลิศ
แต่ว่ามื้อใด อั่น ปวดเข่าน่ะก็เฮ็ดแรงบ่ได้เดะหนู
วันนั้นทำแรงได้แบบ
มันง้อบ่ได้ มันงอบ่ได้
ปลายปีคือแบบว่าตกใจยี่ไม่แก้มก็แบบปล่อยสุดเลย
เอาเลย
สวย
ห่าลางเทื่อก็อยากเต้นอยากหยังนำเขา ออกกำลังกาย แต่ว่ามื้อใดร้อนแรงแรงเต้นแรงก็บ่ได้
เออ
ร้อนเหงื่อแตก มัน
เร็วออกไป
ส่ำใดส่ำหนึ่งก็เมื่อย บอกเลยว่าเริ่มเฒ่าแล้ว
ทั้งร้องทั้งเต้นเนาะ
<laughs> เริ่มเฒ่าแล้ว เนาะ มันเริ่ม มัน มันเหมือนแบบเฮ็ดหยังมันก็ มันก็เมื่อยแหม ร่างกายมันบ่เอานำเรา
อ่ามาคุณเล็กลูกถึงไหมลูกแม่พี่อุ้มหรือเปล่า
อันนี้
ไม่ถึงนะไม่เป็นไรนะถึงน้องก็ออกได้
อ้าว
นักบอล นักอานัก
<chuckles> หนูกินข้าวหรือยังลูก
เราจะหนักยี่สิบกิโล
เอา ๆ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  เอาๆ ๆ ๆ <chuckles> มันสิมื่นล้มนั่นแหม แม่เอ๊ย
ค่อยๆค่อยๆเออค่อยๆค่อยๆ
<chuckles> น้อยหลาย
ค่อยๆถอย
<chuckles> เออ ๆ ๆ โอ๊ย
โอเคสิบวินะอีกสิบวินาที
<chuckles>
อีกสิบวินาที
เอาล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ